ไอ้วันนี้แต่งตัวน่ารักจังใส่เสื้อพี่กิตมาด้วย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง อาการหลังจากถ่ายหนังเสร็จ
ภูมิแพ้ขึ้น3 มือรวดเลยไทยหนัง
ใครตัดผมหน้าไม้เนี่ย
ตาย
น่ารัก
คุณไม่ต้องทำหน้าถ่ายเสื้อ
โอ้ไม่ผมมาใส่เสื้อพี่กิตเท่มากเท่มากเท่มาก
คุณพาเสียงมาอ่าน
บอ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 
ไป
ครับ
คิดถึงผมไหม
ไม่ไม่ไม่
คิดถึงไหม
ไม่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 
ได้ยินข่าวว่าคุณถูกหวยใช่ไหม
ถูกมา3 วัน
วันนี้คุณเลี้ยงข้าวผมนะ
คุณถามผมเลยยังผมซื้อเยอะแค่ไหน
ไม่เกี่ยววันแรกคุณเลี้ยงข้าวผมนะ
ได
ได้ไหม้
คุณอยากกินอะไรกินกับข้าวร้านพี่สาวไป
ไม่เอาเลี้ยงดีๆสิ
เอาคุณอยากกินอะไร
ได้ไหมโอเคนะเย็นนี้นะ
ได้เดี๋ยวไปกับข้าวที่ผมจัดเตรียมให้แล้วกัน
จ้า จุปีจ้า
ว้าว
호이 호이. 수많은 표정들의 초콜릿 내 맘을 대신 전하고 있 어.
ให้หน่อย
아직도
ว้าวเราลูกไปตั้งอยู่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวผมมาพ่อให้ตั้งนะบอกมาดิ
비스켓 도 아니야. 쿠키 는 더 아니지.
เขา ไปเลยนี่ซื้อไว้อย่างไรเนี่ย
내 콤 한 사랑
เดี๋ยวไปบอกกูไปเอ้ย
ไกลๆแม่
มึงเบิ่งไก่พูด เอ้ย
She loves you.
อย่า เอาไปลบทิ้งลบทิ้งลบลบทิ้งลบ
เอาพี่
초콜릿이 말하잖니
กูบอกให้ลบทิ้ง
난 사 랑
เจอจริงๆนะพี่
แจ็ค
을 할 거야. 한 번만 진심으로 날 대하면 You're gonna hear 난 사랑 맛볼 거야. She loves you. She loves you.
ไป ก่อนที่คุณจะไป ออกทริปอ่ะคุณบอกผมว่า กี่กิโลนะ บอกว่าใกล้ๆใช่ไหม
ก็ไปแค่50 โลไงที่ผมเปรียบเทียบไว้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไกลแค่ไหน
แล้วทำไมผมเห็นคุณโพสต์ลงมัน100 กว่าโลเลย
100 กว่าโลก็คือไอ้อูเพิ่งมาบอกทีหลัง ไอ้
ครั้งหน้า
หนูอ๋อไอ้หนูหนงไอ้หนูหนงด้วย มันก็เลยว่า
คุณตั้งใจไหมเนี่ยคุณตั้งใจโกหกผมหรือว่าไง
ผมไม่รู้มาก่อนว่าก็จะไป100 โลไง ไม่รู้เลย เพราะตอนไปรวมตัวกันบอกว่าเออประมาณ100 โลพี่เอ้าไม่บอกพี่50 โลผมก็บอกแบบนี้อยู่
อ๋อ
ผิดพลาดทางเทคนิค
อ๋อมีภาพไม่ได้ตั้งใจโกหกใช่ไหม
ไม่เคย
เออ
손을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿.
เฮ้ย
그대 차가운 몸 을 녹일 때
พี่ตื่นค่ะ พี่ตื่น
나는 초콜릿을 녹여요.
อันนี้
비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야.쿠 키는
โอ้
แม่จ๋าแม่จ๋า
จ๋าใส่เดือนเลย
แม่จ๋าไม่อยากได้
달 콤한 그대에게
อยากได้อันนึงแม่จ๋าแม่จ๋า
초콜
แม่จ๋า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 
한 입에 쏙 들어 갈 때 에
พี่เลย เพลง คือผมชอบลูฟี่อยู่แล้วไงอันนี้ก็คือตัวปลาย
마 법의 주 문을 외운다.
ไม่มีหมีภูเลยเอาตัวแทน
나를 사랑 할
ไอ้พิกเลตอะ
거야.
พิกเลต
เอาพิกเลตมาแทน
나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에게.